ก็เห็นคนเยอะอยู่นะ
ตอนนี้อยู่ที่ ห้างสรรพสินค้า แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาล เตรียมตัวเข้าเทศกาลคริสต์มาส ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ มาดูการ ประดับไฟสวยงามนะครับอันนี้ก็ ทำให้ ห้างบริเวณนี้นะครับ ใกล้ๆ ฟิวเจอร์สวยงามมากครับ มีการประดับ ซานตาคลอส ต้นคริสต์มาสนะครับ ก็เดินมา
เข้ากล้องหน่อยจะต้อง
เดินเที่ยว
โอเคเข้ากล้องหน่อย
เป็นช่วงเวลาที่
แค่หันหน้ามาแป๊บเดียวแหละแต่ไม่ต้องพูด
สวยงามและมีความสุขที่สุดในรอบปีนะครับ เดินทางมา
เออ ฉันจะใช้เสียงภาค
เที่ยวนะครับก็ไม่ไกลจากบ้านมากมากับต้อมนะครับ
เออ
มามีความสุขด้วยกันมา
ไม่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะการประดับ
ดูการจัดตกแต่งวันคริสต์มาส สวยงามครับ โอ้ต้นไม้นี่สวยมากเลยนะ
การประดับมันไม่เหมือนกันนะ
ผู้คนก็ มาชื่นชมมาดู อันนี้กล่องของขวัญ สวยครับ สวยงามแล้วก็เป็นเทศกาลที่พิเศษที่สุดในรอบปี สวยจริงๆปีนี้ แล้วก็อากาศรอบๆก็ เย็นด้วยครับ ตอนนี้รังสิตก็อากาศ เย็นนะครับ มีลม ไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นค่อนข้างหนาวครับ ตอน กลางคืนดึกๆก็มีอากาศดีนะครับ ลมแรงสบาย เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขครับ
หันหน้าหน่อยเป๊ะ
มากับต้อม ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นี่ครับเป็นเทศกาลประดับไฟ บรรยากาศสวยงามโรแมนติกมาก ผู้คนก็เดินทางมาก็มาแวะเที่ยวชม
เราไม่ค่อยมาเดิน
มาดูนะครับ สวยงามจริงๆ มีการประดับไฟตกแต่งนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบปี ผมก็เป็นคนที่ชอบการประดับไฟตกแต่งปีใหม่ ชอบตั้งแต่สมัยเด็กแล้วครับ พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็ชอบอยู่ อันนี้ก็ตุ๊กตาหิมะครับ สโนว์แมน ถึงแม้ว่าประเทศไทยไม่มีหิมะตกก็ มีตุ๊กตาหิมะก็เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงามน่ารักครับ วันปีใหม่
Snowman
เทศกาลคริสต์มาส อันนี้ก็เป็น
ต้อม ดูสเลสเด็
เลื่อนนะครับ เป็นล้อเลื่อน เป็นเลื่อน เป็นรถของซานตาคลอสที่ไปแจกของขวัญเด็กๆครับ
มีด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาส สวยงามเหมือนเดิมครับ สวยจริงๆ
ยอดดาว
เป็น เอกลักษณ์ของเทศกาลปีใหม่ เป็นมนต์ขลังพิเศษครับ ที่ทั่วโลกต่างมีการประดับแบบนี้นะครับ
อะไรนะ ก็เอลไงเอ๊ะ
คริสต์มาสก็เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาครับ
ลองถาม Google เนี่ย อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรทำไมต้องมี
ซานตาคลอสก็เป็น ผู้ชาย เป็นคุณลุงผู้ชายที่มีเมตตาสูง แล้วก็ ใจดี
ถามไอ้นะ Google ดิ
ชอบแจกของขวัญให้กับเด็กๆ แล้วก็ทุกคนนะครับ
ไม่ถาม AI ก็ได้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมต้องมีสัญลักษณ์นี้
ซานตาคลอสก็ไม่เคยแบ่งแยกนะครับ ว่าจะเป็นคนชาติใด ศาสนาไหนนะครับ ก็สอนให้มี จิตใจที่เมตตาต่อกันนะครับ แจกของขวัญต่อกัน แจกของขวัญให้กันในปีใหม่ ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่สวยงาม อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็มีดาวนะครับ ดาวคริสต์มาสอยู่บนยอดต้นสน ประดับตกแต่งนะครับ สวยงามจริงๆ เหมือนกับ อยู่ในยุโรปเลยครับ บรรยากาศเหมือนกับอยู่ในประเทศยุโรป มีความสุข เทศกาลที่มีความสุขนะครับ แล้วก็สวยงาม เห็นไหมครับ ตกแต่งของขวัญน่ารักมากๆ อันนี้เป็นเปรียบเสมือนเหมือนกับเป็นบริษัทเอล บริษัทที่ขั้วโลกเหนือที่ ทำของขวัญเพื่อมาแจกเด็กๆนะครับ นี่ต้อมก็เดินชมวิว ต้อมกำลังเดินชมบรรยากาศอยู่ครับ เป็นห้างอยู่ ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตกแต่งสวยงามมาก เป็นห้างใหญ่นะครับ
ลื่นเลยนะ
เป็น
ให้เธอลง
ห้างใหญ่และเป็นศูนย์การค้าที่สำคัญของ เขตรังสิต อำเภอธัญบุรีนะครับ อันนี้ตอนนี้ผม มาดูต้นคริสต์มาสอีกที่หนึ่งนะครับ แถว ราชประสงค์นะครับ อันนี้ไม่ใช่รังสิตนะครับ เป็นต้นคริสต์มาสแถวราชประสงค์ มีผีเสื้อนะครับ ประดับบนต้นคริสต์มาส แล้วก็เป็นผีเสื้อขยับปีกสวยงามเหมือนกันครับ มีไฟ ตอนนี้ก็อยู่ตรงข้ามนี่ก็คือห้างใหญ่นะครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มีรถผ่านไปผ่านมานะครับ มีการประดับต้นคริสต์มาสที่สวยงามเหมือนกันครับ อันนี้คือมาดูใกล้ๆนะครับ ต้นคริสต์มาสเซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้เป็นห้างใหญ่นะครับ อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ตรงสี่แยกราชประสงค์เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ปีนี้ก็สวยงามเหมือนเดิม อันนี้ก็จะมาทุกปีมากับต้อมนะครับ มาทุกปีเหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีคนเยอะหน่อยนะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะครับ
เนี่ย
ประดับต้นคริสต์มาสที่สวยงาม
ไปดูแม็กกี้เมาส์กัน
มีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ
ฉันจะใช้เสียงพากย์เอา
มาตรงนี้ สวยงามจริงๆครับ
เพราะบางางทีถ้าพูดแบบเนี้ยเสียงมันจะ
ปีนี้ก็
เวลาเปิดดู
มีการตกแต่งเพิ่มเติมคือมีตุ๊กตาแม็กกี้เมาส์
ต้องใช้เสียงภาคเครื่อง
ของดิสนีย์นะครับมาเปิด
หมู่บ้าน
อันนี้คือบรรยากาศภายในนะครับโอ้ผู้คนก็เยอะมากเลยครับ มีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับ มาดู สวยงามครับ
ไปไหนบุ๊ท
ต้อมก็ทำงาน ต้อมที่มาด้วยก็ทำงานการท่องเที่ยวประเทศไทยครับนี่ครับต้อม
ไหนพูด ข้างในอ่ะ
ทำงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็พามาเดินดู เดินชมบรรยากาศผู้คนเยอะ นะครับเป็นการ
ค่อยเดิน
ช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว นะครับผู้คนก็เยอะ Amazing Thailand นะครับดูบรรยากาศผู้คน
เข้าไปหาเขาหน่อย
แล้วก็อากาศก็ดีด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศดี มีลมหนาวลมเย็นนะครับไม่ร้อนครับอากาศสบายมากอากาศดีที่สุด จุดประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว
นั่นใครอ่ะ
ตกแต่งด้วยนะครับตกแต่งด้วยแม็กกี้เมาส์แล้วก็
เขาไปจัด
เทศกาลปีใหม่ผู้คนก็เยอะมากครับ ผู้คนต่าง มาถ่ายรูปนะครับมาดู ภาพบรรยากาศของงานนะครับสวยงามจริงๆครับ อันนี้ต้อมครับ ต้อม มาเที่ยวด้วยกันครับสวยงามนะครับ โอ้ต้นคริสต์มาส
นี่ไง ผู้คน
สูงนะครับต้นคริสต์มาสต้นใหญ่สูง
แค่มาเห็นต้นมันวันนี้ก็โอเคแล้ว
มีไฟประดับที่สวยงามมากอยู่ใจกลางเมืองนะครับ
ขนาดต้นไม้
อันนี้ต้อม
ไหน เออ
มาเที่ยวด้วยกันครับ
ฉันจะใช้เสียงพากย์เอา
ทั้งคนไทยคนต่างชาตินี่ อันนี้เป็นห้างเกสร ห้างเกสร ห้างเกสรนี่เป็นห้างอยู่ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่ไปเมื่อกี้ อันนี้ก็มีการประดับเหมือนกันนะครับ มีต้นคริสต์มาสไม่แพ้กันครับ อยู่ตรงข้ามห้างใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เห็นมีการประดับต้นคริสต์มาสก็เลยเดินเข้ามาดูนะครับมาชมบรรยากาศ มีคนผ่านไปผ่านมาก็ สวยงามนะครับ ฝรั่งมาเห็นก็สวยงามมากฝรั่งมาเห็นก็รู้สึกสวยงามครับว่า เมืองไทยก็มีการประดับต้นคริสต์มาสถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ปีใหม่สากลครับสวยงามจริงๆครับ สวยงามมากๆมี การประดับนะครับ
Ho, ho, ho! Merry Christmas, everyone!